ต่อคลิปสองครับ แปดบทที่สิบสี่ มหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสาเกสุวิหรติกปิลวาทุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสาทิงปัญจมาเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทาสนายาภิกขุสังฆันจะทะโขจตุนัง สุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิอายังโขภควาสาเกสุวิหรติกปิลวาทุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตทิงปัญจมาเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติต โหนติภควันตังทาสนายภิกขุสังฆัญจะยานุนะมยามปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามาอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยยามาติอัตถโขตาเทวตาเสยยถาปินามะภลวา ปุริโสสามมินชิตังวาพาหังปสาเลยาปสาลิตังวาพาหัง สามินเชยาเอวเมวสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตลาหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอาทังสุเอกมันตัง ทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมัง คาทังอภาสิมหาสมโยปวนาสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมหะอิมังธัมมาสมยังทาคิตาเยวะอปลาชิตังอปลาชิตาสังคันติอัตโขอปลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตาตละภิกขโว สมาทหังสุจิตังอัตโนอุชุกรรมกังสุสารทิวเนตานิคเหตวาอินทรียานิลาคันติปันทิตาติอัตโข อปลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปลีคังอินทขีลังโอหะจมเนชาเตจรันติสุทาวิมลาจากขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัทโขอปลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคาเต สรณังคตาเสนเตขมิสันติอปายภูมิงปหายมานุสังเทหังเทวกายังปริปูเลสันติติอัทโขภควาภิกขุอามันเตสิเยภุเยนะภคะภิเยภุเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสสนายภิกขุสังฆันจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมาทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมเยวเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมาทานังอรหันโตสัมมา สัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมเยวเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยถาปิไมหังเอตระหิอาจิกขิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาทสาธุกังมนสีกโลทะภาสีสามีติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจะสิโลกมะ นุกาสามิยาถภูมิมาตถาสิตาเยสิตาคิลิคาพลังปะหิตาตาสมาหิตาปุถุสีหาวสัลลีนาโลมหังสาพิสัมพุโนโอทาตมนัสาสุทธาวิปัสสันนมะนาวิลาภิโยปัญจสเตยตวาวเนกาปิลวาทเวตโตอามันตยิสาธาสาวเกสาสเนละเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอาตาปมากลุงสุตวาพุทธาสาสาสนัง เตสัมปาตุลหูญาณังอมนุสานทาสนังอาเปเกสตมาทาคุงสหาสังอัทสาตลิงสตังเอเกสหาสานังอมนุสา นามาทสุงอาเพเกนะ นันตมาทาคุงทิสาสาภาพุตาอหุงตันจาสาพังอภิญญายาววะขิตวานจาคุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนละเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิขิลาหิอนุปปโส อนุปุพโสสัตตสหาสาวยาขาภุมมากาปิลวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสาสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนางชสหาสาเหมวตายาขานานาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสาสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังสาตาหิลาติสหาสายาขานานาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสาสิโนโมทมานา อภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อิเจเตโสระสะสหสายาขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานวันโตยสาสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายาขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสาสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนางกุมพิโลราชคหิโกเวปุลลาสานิเวสนังพิโยนังสตาสหสังยาขานังปยิลุปาสติกุมพิโลราชคหิโกโสปาคาสมิติงวนางปุริมันจทิสังราชาทัตลาโทปสาสติคันทัพพานังอาธิปติมหาราชายสาสิโสปุตตาปิตาสภาวโว อินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสาสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังทาขินันจทิสังราชาวิรุณโหตาปสาสติกุมพันธานังอาธิปติมหาราชายสาสิโสปุตตาปิตาสภาวโว อินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังปาชิมันจติสังราชาวิรูปะโขปสาสตินาคานังอาธิปติมหาราชายสาสิโส ปุตตาปิตาสภะโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโต ยะสาสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังอุตรัญจทิสังราชากุเวโรตาปสาตติยาขานังอาธิปติมหาราชายสาสิโสปุตตาปิตา สภะโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสาสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนางปุริมาทิสังทัตลาโถทาขิเนนวิรุณหโกปัสชิเมนวิรูปาโขกุเวโรอุตรังทิสังจัตตาโล เตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสาธาทาลมานาอาทังสุวรรณเนกาปิลวาทเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจนิกาสถามายากุเทนตุเวเทนตุวิภูจวิทุจวิภูโตสหะ จันทโนกามเสโทจักินุมันถุนิมันถุจปนา โทโอปมานโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตเสโนจะคันธาโพนโรราชาชโนสโพอาคูปัญจ สิโขเจวาติมพลูสุริย วัชสายเอ เตจันเยจราชาโนคันธาภาสหราชุปิโมทมานาภิกามุงภิกขูนัง จมิติงวนังอาถาคูนาภสานาคาเวสาลาสหตาชกากัมพลาสตลาอาคูปายาคาสหยาติภิ ยา มุนาทตลาถาจะอาคูนาคายสาสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคาสมิติงวนังเยนาคลาเช สหสาหลันติทิพาทิชาปาคิวิสุทธจาโขเวหายสาเตวนมาชปาตาจิตลาสุปานาอิติเตสนามังอภยันตาอภยันตทานะ นาคลาชานามาสิสุปันนโตเขมมกาสิภูโทสุสันหา สันนหา หิวาจาหิอุปวหยันตานาคาสุปานาสารนมกังสุพุทธังชิตาวชิราม หาเทนะสมุทังอสุราสิตาภาตโลวาสวัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวคสาเวปจิติสุจิติจะ ปหาลาโท นะมุจีสหสตัญจะผลิปุตตานังสาเพเวโรจนามกาสันไนหิตวาภลิงเสนังลาหุภัทธมุปาขมุง สมโยธานิพาทันเตภิกขูนังสมิติงวนังอาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาขมุงวรุณาบาลุนา เทวาโสโมจยสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสาสิโนทเสเตทัสทากายาสาเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสาสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนัง สมิติงวนางเวนทูจะเทวาสหลีจะอสมาจะทุเวยมาจันทัสสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุลากิตาสุริยาสูปนิสา เทวาสุริยามาคูปุลาคิตานาขาตานิปุลาคิตวา อาคูมันทวลาหกาวสูนังวาสโวเสโทสักโกปาคปุลินทโทสเสเตสสทากายาสาเปนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสาสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังอัฏฐาคูสหภูเทวาชลมาคิเสขาลิวาอลิทกาจโลชา จะอุมมาปุพานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอาจุตาจะอเนชกาสุเลยาลุจิลาอาคูอาคูวาสวะเนสิโนทเสเตสสทากายาสาเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสาสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สมานามหาสมานามานุสามานุสุตมา คิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาถาคูหรโยเทวา เยจโลหิต วาสิโนปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายสาสิโนทเสเตทัสทากายาทะเพนานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสาสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังสุกากลุมหาอรุณาอาคูเวคณสา สหโอทาตะไคยหาปาโมขาอาคูเทวาวิจาคนาสทามาตาหาลขชามิสกาจยสาสิโนธนยังอาคาปชุนโน โยทิสาอภิวาสติทเสเตตสทากายาสาเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสาสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังเขมิยาตุสิตายามากาทกาจยสาสิโนลัมพิตา ลัมพิ สัมพิตกาลามเสธาโชตินามาจะอาสวานิมมานรติโนอาคูอัฏฐาคูปรนิมิตาทเสเทสทากายาสา เพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานา อภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังสัทเถเตเทวนิกายาสาเพนานาตวันนิโนนามันนวะเยนะอาคันชุง เยจันเยสทิสะสทิสาสหปวุตตะปวุฒชาติมาคีลังโอคตินนะมนัสวังทาเขโมขตลัง นาคังจันทังวาอาสิตาติตังภสุพลัมมะสุพลัมมาปรมาโตจะปุตตาอิทิมโตสหสันนังกุมาโลติโสจะโสปาคาสมิติงวนังสหัสพลัมมโลกานังมหาพรัมมาภิติทติอุปปันโนชุติมันโตภิสมากายโยยสัสสิโสทเสทอิสลาอาคู ปัจเจกวะสวัตติโนเตสัญจะมาชโตอาคาหาลิโตปริวาลิโตเตจะสาเพอาภิกันเตสินเทเทเวสพลัมมะเกมาลเสนาอภิกามิปัสสกันหาสะ มันทิยังเอถคันถะพันธถาลาเคนพันธมาทุโวสมันตาปริวาเลธมาโวมุนจิทะโกจินังอิติตาถมหาเสโนกันหเสนังอเปสยิ ปานินาตลมาหาจาสลังกตวานเพละวังยะถาปาวุสโกเมโคธนยันโตสวิสุโกตโท ตถาโสปัจจุทาวัต ปัจจุทาวติสังกุโทอสยังวเสตันจะสาพังอภิญญายาววากิตวานจากุมาตโตอามันตอิสาธาสาวเกสาสเนละเตมาลเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตาปมากลุงสุตวาพุทธัสสะสาสนังวีตลาเคหิปากามุงเนสังโลมัมปิอินชยุงสาเพวิชิตะ สังขามาพยาตีตา ยสาสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ ต่อไปบทที่สิบห้ามงคลจักรวาลใหญ่ สิริทิติมติเตโช ชยสิทธิ มหิทธิมหาคุณาปริมิตะ ปุญญาธิการสะสัพพันตรายาวินิวารนาสมาทัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะทวัตติงสม หาปุริสลักขณานุภาเวนะ อสีตยานุพยัญชนะนุภา นะอัตุตตระสตมังคลานุภาเวนะชาพันนะ ละ ชาพันนะลังสียา นุภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนะ ทัสสะปารามิตานุภาเวนะทัสสะอุป ปารมิตานุภาเวนะทัสสะปรมาถปา รมิตานุภาเวนะสีลสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทธานุภาเวนะพลานุภาเวนะเยยยธรรมานุภาเวนะจตุราสีติสหัสสะธัมมขันธานุภาเวนะนวโลกุตตรธัมมานุภาเวนะอาทังคิกะมาคานุภาเวนะอาทะสมาปัตติญานุภาเวนะชลพิญญานุภาเวนะจตุสัจจพญาณานุภาเวนะ ทัสสะพลายานานุภาเวนะสัพพัญญุต ญาณานุภาเวนะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะสัพพะ ปริตานุภาเวนะรัตนาตยสละ นานุภาเวนะตุยหังสัพพโลคะโสกุปัทวะทุกขโทมะนะมนาสุปายาสาวินาสันตุ สัพพะอันตรายาปิวินาสันตุสัพพสังกัปปะตุยหังอากาสตะ อากาสะ ปะภะ ตวะนะภูมิคังตะคามะ หะสมุทธาอารักขกาเทวตาสทาตุมเหอนุรักขันตุ ภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะ โสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสทีภวันตุเต นักขัตตยัก นักขัตตยักขภูตานังปาปะขหะนิวารณาปาลิตตาสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัฏฐเวนักขัตตยักขภูตานังปปะขหานิวาปปะขหานิวารณา ปริตตาสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัฏฐเวนะขัตตยักขภูตานังปาปะข หะ ปาปะขหานิวาละ นิวารณาปริตตาสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัฏฐเว ต่อไปบทที่สิบหก ภัท เทกรัตตคาถา อตีตังนานะ วาคะเมยะนะปะ ติกังเขนอนาคตัง บุคคลไม่ควร บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยัง มาไม่ถึง สิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถะ ตีตัมปะหีนันตัง อัปปัตตัญจะอนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็น อันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ก็เป็น อันยังไม่ถึง ปัจจุปันนัง ปัจจุ ปันนัญจโย ธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติ อสัง หิรัง อสังกุปปัง ตังวิธามะ นุภรูหะเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้ง ธรรมปัจจุบันไม่ง่อนแง่น ไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อัชเชวะกิจจะมาตัปปัง อัชเชวะกิจจะ มาตัปปัง โก ชัญญามรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายใน วันพรุ่งนี้ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังคะรันเตนะ มหาเสเนนะ มัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้น ย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหา เอวังวิ เอวังวิหาริมาตาปิง อโหรัตตมะตันทิตัง ตังเว ภัทเทกะรัน ภัทเทกะรัตโตติสันโต อาจิกขเต มุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืน นั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญ ด้วยประการฉะนี้แล สิบเจ็ด อภิณหปัจเจวคณปฐะ ชราธัมโมมะหิ ชรัง อะนะตีโต เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมมะหิ พยาธิง อะนะตีโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มะระณัม มะระณะธัมโมมะหิ มะระณัง อโน อะ มะระณะธัมโมมะหิ มะระณัง อะนะตีโต เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเม ปิเยหิ มะนาเปหิ นานาภาโว วินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าจักต้องได้พลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไป กัมมัสสะโกมะหิ กัมมะทายาโท กัมมะโยนิ กัมมะพันธุ กัมมะปฏิสรโน เรามีกรรมเป็นของตน เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสสามิ กัลยาณัง วาปาปะกังวา ตัสสะทายาโทภวิสสามิ เราจักทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจักเป็นทายาท คือว่าจักต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เอวังอัมเหหิ อภิณหัง ปัจเจ ปัจจเวกขิตัพพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเทอญ